และนี่คือฟาร์มจระเข้สมุทรปราการที่ใหญ่ที่สุดในโลก ทุกคนรู้ไหมครับว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่เลี้ยงจระเข้และส่งออกได้มากที่สุดเลยล่ะครับและสามารถสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจได้อย่างมหาศาลปีละหลายล้านบาทเลยล่ะครับแล้ววันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปพบกับอุตสาหกรรมฟาร์มจระเข้ครับแต่หน้าตาจะเป็นยังไงนั้นตามผมมาเลยครับไป พี่จรูญสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับน้องเชิญครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับหุยหูเต็มไปหมดเลย
ครับ
นี่ผมตื่นเต้นมากนี่พี่จรูญกำลังให้อาหารอยู่เหรอครับ
ครับใช่ครับถึงเวลาอาหาร
วันนี้ผมขอเป็นลูกมือการให้อาหารได้ไหมครับ
โอ้เชิญเลยครับ
โอเคครับนี่ผมแอบเตรียมมาด้วยนะเนี่ยเป็นถุงมือของผมเองเลยส่วนตัวหูพี่จรูญมันมันมันใกล้ขนาดนี้ผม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 กลัวเหมือนกันนะครับเนี่ยมันมันมันเยอะมากเลยฮะ
โอเคเอาเลยครับเอาเลย ไม่ต้องกลัวเราอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยครับ
นี่ โอเคครับแต่ว่ามันก็มีรั้วระเบียงที่ปลอดภัยได้ผมขออนุญาตใส่ถุงมือก่อนนะครับ
ครับเชิญเลยครับ
อันดับแรกคือนี่อาหารในนี้ก็จะเป็นอะไรนะครับผม
เป็นโครงไก่ครับ
เป็นโครงไก่ครับ
โครงไก่สด
พี่จรูญให้ไปกี่ชิ้นแล้วอะเยอะยัง
ให้ไปประมาณสัก สามสิบชิ้นแล้วครับ
สามสิบชิ้นแล้วมาเดี๋ยวผมขอแบบโยนให้หน่อยนะครับดูว่าความตื่นเต้นจะเป็นยังไงครับ
ได้ครับเชิญเลย ครับ
คนฮะเฮ้ย นี่ไก่แบบเต็มเต็มหน้าผมเลยครับผมเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าปุ๊บ หุยหุย อีกทีนึง เฮ้ยหุย หุย หุยผมขออีกได้ไหมครับผม
ได้เชิญเลยครับ
ให้หมดเลยนะนี่ตอนนี้โหนี่พี่จรูญครับมากันเต็มเลยครับเนี่ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยพี่จรูญแบบเยอะขนาดนี้ถามหน่อยครับว่าในนี้ทั้งหมดเนี่ยมีกี่ตัวครับผม
เป็นหมื่นตัวครับ
เป็นหมื่นตัว
ครับครับ
แต่ถ้าในบ่อนี้ที่เราเห็นนี้มีประมาณกี่ตัวได้ครับ
บ่อนี้ เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ประมาณสี่ห้าร้อยตัวครับครับ
แล้วในนี้เนี่ยครับมีสายพันธุ์อะไรบ้างครับ
เนื่องจากว่าจระเข้ทั่วโลกมี ยี่สิบสาม สายพันธุ์
ครับผม
แต่บังเอิญเหลือเกินนะครับหรือเป็นโชคก็ได้ประเทศไทยของเรามีสายพันธุ์จระเข้ที่มีหนังคุณภาพดีที่สุดในโลก
โห
ครับอยู่ที่ประเทศไทยแล้วครับ
ก็คือที่อยู่ในบ่อนี้ด้วย
ครับใช่ครับ
เรียกว่าสายพันธุ์อะไรครับผม
มีพันธุ์น้ำเค็ม
พันธุ์น้ำเค็ม
ก็คือจระเข้ปากแม่น้ำหรือจระเข้น้ำกร่อย นะครับมีคุณภาพหนังดีสุดและจระเข้พันธุ์น้ำจืดที่อยู่ในแม่น้ำห้วยหนองคลองบึงทั้งหลายครับ
อ๋อ แต่คือในบ่อนี้เป็นน้ำเค็มหรือน้ำแบบเป็นน้ำกร่อยไหมครับ
จระเข้ทุกชนิดสามารถอยู่ในน้ำน้ำจืดได้แต่ว่าที่เรียกว่าน้ำเค็มอ่ะก็เพราะมันเขาอยู่บริเวณปากแม่น้ำ แล้วเขาว่ายออกทะเลก็ได้
อ๋อ
ว่ายเข้าเข้าในแหล่งน้ำจืดก็ได้ครับ
พี่จรูนครับ แล้วโอ้โหจระเข้อยู่ด้วยกันแบบเยอะขนาดนี้เนี่ย
ครับ
เขามีการแบบว่าทะเลาะกันบ้างไหมฮะ
ก็มีบางช่วงฤดูกาล
อืม
เช่นฤดูผสมพันธุ์
ครับผม
นะครับ ตัวผู้ก็จะแย่งตัวเมียกัน อันนี้เป็นธรรมชาติของเขา
อืม
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยต่างประเทศเนี่ยนิยมสายพันธุ์ไหนของประเทศไทยครับผม
พันธุ์น้ำเค็มครับ
พันธุ์น้ำเค็ม
ถือว่าเป็นพันธุ์ที่สวยที่สุด เนื่องจากว่า หนังมีความนุ่ม แล้วก็เกล็ดของเขาเนี่ยสวย
อ๋อ ครับผม
นะครับ
แล้วจริงๆที่บอกว่า <laughs> ผมเนี่ยแอบไปสืบมาเหมือนกันนะครับผมเนื่องจากว่าหนังของเขานี่มีความแบบนุ่มที่พี่จรูนบอกสุดยอดเลยครับ
ครับ
ได้ข่าวว่าแบบ แบรนด์กระเป๋าชื่อดัง นี่มีการแบบว่าใช้ของที่นี่จริงไหมครับผมอันนี้
จริง
จริงเหรอครับ
ครับ
โห
Hermes นี่เป็นลูกค้าเรามากว่า หกสิบ ปี
โอ้โห
ฟาร์มจระเข้นี้เป็นฟาร์มจระเข้แห่งแรก และยาวนานที่สุดในโลก
ครับผม
ครับ
โหนี่น่าภูมิใจมากเลยนะครับผมเพราะว่าแบรนด์ดังระดับโลกนี่เขาก็ใช้แบบจระเข้สายพันธุ์ไทยเลยที่ใช้โอ้โหที่แพงๆเนี่ยครับทุกคนไม่น่าเชื่อเลยนะครับผม
ครับ ใช่ครับ ครับ
ตอนนี้นี่เราอยู่กันที่ไหนครับมันเป็นลานแบบการแสดงเลยใช่ไหมครับผม
ที่นี่เป็นเวทีโชว์การแสดงการต่อสู้และจับจระเข้ครับ ด้วยมือเปล่าด้วยครับ
อ๋อที่บอกว่าการที่เราได้มาเที่ยวฟาร์มจระเข้เนี่ยมันก็จะมีกิจกรรมต่างๆ
ใช่ถูกต้อง
อันนี้ก็คือเป็นหนึ่งในกิจกรรม
หนึ่งในกิจกรรมของฟาร์มจระเข้ครับ
อันนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างครับถ้าเกิดว่าเราได้มาที่นี่ครับ
เข้ามาก็จะชมพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์และจระเข้
ครับผม
ชมโชว์จับจระเข้ ชมการให้อาหารจระเข้
อืม
การตกจระเข้ การตกเสือ การแสดงของช้างแสนรู้
อืม
การนั่งช้าง
อ๋อ
นะครับ สิ่งต่างเหล่านี้ล้วนเป็นกิจกรรมในภาพรวมของฟาร์มจระเข้แต่ที่สำคัญไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ
โห โห
ไม่มีครับ
ก็คือไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มก็คือถ้าสมมุติว่าเราซื้อตั๋วเข้ามาเนี่ยก็สามารถไปได้หมดเลย
ใช่ครับ ผู้ใหญ่ แปดสิบ เด็ก สี่สิบ ครับ ถูกมากครับ
โหเรียกได้ว่าถูกมากแล้วก็สามารถอยู่ได้ทั้งวันเลยนะครับ
อยู่ได้ทั้งวันครับ ก็เป็นฟาร์มจระเข้แห่งแรกของประเทศไทยของโลกด้วย
ครับผม พี่จรูนครับ ถ้างั้นขอถามหน่อยครับว่าการแสดงที่โชว์จระเข้เนี่ยมันมีกี่รอบครับผม
ครับ วันธรรมดาก็มีหกรอบนะครับ
อ๋อ จันทร์ถึงศุกร์ใช่ไหมครับ
วัน ใช่ครับแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์ก็แปดรอบครับ
เสาร์อาทิตย์แปดรอบครับทุกคนอุ๊ยสามารถพาลูกพาหลานมาได้เลยนะครับผม
ครับ ครับใช่
นอกจากสิ่งต่างๆนี้คือจระเข้ก็สามารถทำแบบว่าเป็นแบบในเรื่องของสวนสัตว์ได้อ่าในมุมมองของการแบบแสดงโชว์แบบนี้สวนสัตว์อย่างเงี้ยครับ
ก็ก็ความ
พี่พี่จรูนว่าคิดว่าไงบ้าง
ความอยู่ความคงอยู่
อืม
ของกิจการของของเราที่เนี่ย
ครับผม
ก็คือผสมผสาน
ครับ
ระหว่างฟาร์มเพาะเลี้ยงจระเข้สวนสัตว์และสวนพักผ่อนหย่อนใจ
ครับผม
เพราะนั้นทุกอย่างอยู่ในตัวเองหมด
อืม
นะครับเพราะนั้นแล้วก็อย่างเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ใกล้กรุงเทพมหานครที่สุด
ครับ
นะแล้วก็เราก็รักษาคุณภาพของเราต่อเนื่องมาถึงยาวนาน
ครับ
นะเพราะนั้นก็เลยเป็นที่ยอมรับของของกลุ่มลูกค้าทั่วๆไปครับ
แล้วในปัจจุบันนี้ตอนนี้อ่าถามว่าหนังจระเข้นี้เขายังมีการแบบเขาเรียกว่านำไปใช้อย่างแพร่หลายอยู่ไหมครับ อย่างเช่นฟาร์มนี้เช่นกันเหมือนกันใช่ไหม
ก็มีการนำไปใช้อย่างแพร่หลายเพราะปัจจุบันนี้หนังจระเข้เป็นหนังจระเข้ที่ไม่ไม่มีวันตก
ครับผม
ถึงจะตกยังไงก็ช่างเนี่ยแต่ก็ไม่ถึงกับว่าตลาดวายไป
ครับผม
ความต้องการในตลาดยังมีแต่เพียงแต่ว่าราคาจะขึ้นลงตามภาวะของ
ครับ
demand supply
อืม
ตามภาวะของเศรษฐกิจของโลกเขาหนังจระเข้ก็ถือว่าเป็นเป็นสินค้าจัดในประเภทฟุ่มเฟือยเหมือนกัน
ครับผม
นะครับแต่กลุ่ม high end นั่นนะก็เขาก็ยังนิยมอยู่แต่อาจจะต้องมีแบรนด์ติดอยู่หน่อยครับ
ครับผม อ๋อ แบบขอถามนิดนึงครับ อย่างหนังจระเข้เนี่ย ความคงทนของมันนี่คือระดับแบบยังไงครับพี่จรุนที่ที่ที่แบบว่าทั้งความคงทนความสวยงาม
อืม ก็เท่าที่สัมผัสมาโดยตลอดกับลูกค้าเก่าๆที่เคยซื้อหนังจระเข้ของเราเมื่อ สี่สิบ ปี ห้าสิบ ปีที่แล้ว สามสิบ ปีที่แล้ว แล้วก็หลังนั้นเขาก็อาจจะเอาหนังจระเข้มาขอให้ซ่อม
ครับผม
นะครับแต่ว่าของเมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ย สภาพยังดีอยู่อาจจะมีบางบางส่วนอาจจะอาจจะมีปัญหานิดหน่อยก็เราก็ซ่อมให้แต่ก็พอประเมินได้ว่าหนังจระเข้เป็นหนังสัตว์ที่มีความคงทนถาวรในการใช้เหมือนกันครับ
เฮ้ย ตอนนี้นะครับพี่จรูนตอนนี้สัญญาณก็เริ่มมาแล้วนะครับเดี๋ยวตอนนี้ก็ใกล้เวลาที่จะโชว์แล้วนะครับ
ครับ
ผมนี่ตื่นเต้นมาก
ครับ
ผมนี่อยากไปดูโชว์แล้วครับว่าใจจดใจจ่ออยากดูว่าแบบจระเข้น้องๆที่อยู่ในบ่อนี้นะมีความเชื่องแค่ไหน แล้วก็มีความหวาดเสียวแค่ไหนครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกัน
ต้อง ต้องสัมผัสด้วยตัวเองครับ
อุ้ย <laughs> ได้ครับ เดี๋ยวผมจะ รวบรวมความกล้า แล้วก็ไปสัมผัสกับมันครับผม
เชิญเลยครับ
โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
โชว์จระเข้เป็นอีกไฮไลท์หนึ่งของที่นี่เลยนะครับ โดยจะแสดงรอบละ สี่สิบ นาที วันธรรมดานะครับ เขาก็จะแสดง หก รอบ ส่วนวันหยุดเขาก็จะแสดงประมาณ เก้า รอบครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจสามารถเยี่ยมชมได้เลยละครับ และช่วงหน้านะครับผมจะพาไปพูดคุยกับพี่จรูญกันต่อครับ นอกจากการทำฟาร์มจระเข้ขนาดใหญ่และโชว์จระเข้สุดหวาดเสียวแล้ว ที่นี่ยังมีสวนสัตว์ขนาดใหญ่ให้คนเข้าไปเยี่ยมชมสัตว์ต่างๆอย่างมากมายครับ อีกทั้งยังมีสวนไดโนเสาร์ที่พร้อมมอบความรู้ความฝันให้กับเด็กๆอีกด้วยครับ
เอาละครับทุกคนหลังจากที่พี่จรูญนะครับพาผมไปตะลุยโอ้โหทัวร์ทั้งฟาร์มจระเข้แห่งนี้มาแล้วครับ เรามานั่งคุยกันแบบชิลๆกันดีกว่าครับผมอยากถามถึงประวัติครับว่าในการเริ่มต้นการก่อตั้งของฟาร์มจระเข้แห่งนี้เนี่ยมีประวัติความเป็นมาอย่างไงบ้างครับพี่จรูญ
คุณพ่อผมคุณพ่ออุทัยยังประภากรนะครับท่าน
อ๋อ
เมื่อ ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบ กว่านะครับ
ครับผม
ท่าน หาอาชีพที่จะทำ
อืม
ซึ่งท่านเกิดในครอบครัวที่ยากจน ท่านก็ไปทำงานเป็นลูกจ้างรับจ้างหลายอย่างนะครับท่านก็ เห็นว่าอาชีพลูกจ้างอ่ะไม่มีทางร่ำรวยได้
ครับ
ท่านก็อยากจะประกอบธุรกิจส่วนตัว ท่านก็ไปลงทุนกับเพื่อนทำธุรกิจหลายอย่างก็ไม่ประสบความสำเร็จ ท่านก็รู้ว่าท่าน ความรู้น้อย แล้วก็ไม่มีเงินทุน
ครับผม
ท่านเลยคิดว่า ในโลกนี้ มันมีอาชีพอีกร้อยแปดพันอย่างที่คนยังคิดไม่ถึง
อืม
น่าจะต้องมีอาชีพบางอย่างที่เหมาะกับท่านและท่านก็สามารถที่จะทำได้โดยที่ไม่มีคู่แข่ง
อืม
โดยที่คนยังคิดไม่ถึง
ครับผม
วันหนึ่งท่านก็ผ่านไปถนนสุริวงศ์ก็ไปเห็นตู้โชว์สินค้าในสมัยนั้นสุริวงศ์นี่เจริญรุ่งเรืองมากเป็น
ครับ
ย่านช้อปปิ้งของชาวต่างประเทศ
อืม
ก็ไปเห็นกระเป๋าหนังจระเข้ติดอยู่ในตู้ติดราคาไว้ในขณะนั้นสี่ร้อยบาท ท่านก็สนใจมากว่าอะไรทำไมแพงขนาดนั้นสี่ร้อยบาทเท่ากับท่านทำงานเกือบทั้งปี
ครับผม ครับผมเพราะในสมัยนั้นก็สี่ร้อยบาทนี่คือแพงมากๆครับ
นะครับ แพงมากๆใช่ท่านเลยเดินเข้าไปในร้านถาม คนขาย แล้วก็บอกว่ากระเป๋าใบนั้นนะ ทำไมมันแพงจัง
ครับ
คนขายบอกโอ้มันทำจากกระเป๋าหนังจระเข้เขาบอกเอาแล้วจระเข้มาจากไหนบอกจระเข้อยู่ในป่าบอกเอ้าแล้วอยู่ในป่าทำไมทำไมต้องแพงด้วย
อืม ครับผม
คนขายเขาบอกจระเข้อยู่ในป่ามันดุร้าย การจะไปจับจระเข้แต่ละครั้งอะต้อง ไปผจญภัยแล้วก็เสี่ยงอันตรายอย่างมาก
ครับ
ท่านเลยคิดได้ว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นถ้ามาเลี้ยงจระเข้ก็น่าจะดีนะ
อืม
หมูเห็ดเป็ดไก่วัวควาย สมัยก่อนสัตว์ป่าก็ ก็มีแต่สัตว์บ้านไม่มี
ครับผม
มนุษย์กลับไปเอาสัตว์ป่ามามาเลี้ยงเป็นปศุสัตว์
มาเลี้ยง ครับ
แล้วทำไมจระเข้ไม่สามารถเลี้ยงได้
อืม
ท่านก็เลยเสาะหาว่าเมื่อ ที่ไหนมีพรานล่าจระเข้จนท่านไปพบพราน
อืม
ก็เลยบอกกับพรานว่าถ้าเจอลูกจระเข้ ก็ไม่ต้องไปทำลายเขาเอามาท่านจะขอซื้อ
อืม
พรานบอกโอ้ยคุณอุทัยไปเลี้ยงทำไม เลี้ยงไม่รอดหรอกผมลองเลี้ยงมาแล้วมันมันเลี้ยงไม่ได้
ครับ ครับ
นะ คุณพ่อบอกไม่เป็นไรลองดูแล้วกันผมอยากจะเลี้ยงก็เลยซื้อลูกจระเข้จากพรานแล้วก็มาเลี้ยงที่บ้านพักที่ถนนศรีพระยา
อืม
กรุงเทพมหานคร นะครับแล้วก็มาดัดแปลง สภาพภูมิประเทศให้ใกล้เคียงกับจระเข้เอาจระเข้มาเลี้ยงแล้วก็ให้พวกลูกกบลูกเขียดต่างๆให้กินปรากฏว่าจระเข้นั้นสามารถปรับตัวได้
ครับ
และเจริญเติบโตได้ท่านก็เลยบอกพรานว่าเอามาเรื่อยๆจนกระทั่งวันหนึ่งท่านพบว่า จระเข้ที่พรานเอามาขายน้อยลง ก็บอกพรานว่าเอ๊ะทำไมปีนี้จระเข้น้อยลง
อืม
เอาไปขายคนอื่นหรือเปล่า พรานว่าเปล่าเปล่าเปล่า ผมผมขายคุณอุทัยคนเดียวบอกเอาแล้วทำไมน้อยบอกไม่รู้เดี๋ยวนี้หายากจัง
อืม
คุณพ่อผมเลยนึกได้ว่าโอ้เพราะว่าพรานคนอื่นๆอ่ะก็ยังล่าพ่อแม่จระเข้อยู่
อืม
เพราะนั่นคืออาชีพของเขา
ครับ
เพราะฉะนั้นพ่อแม่จระเข้ในป่าก็ถูก ฆ่าไปจำนวนมากและมนุษย์ก็ลุกเข้าไปในพื้นที่ ของของป่าเพื่อเอาพื้นที่นั้นมาทำเป็น ไร่นา
ครับผม
เป็นที่อยู่อาศัยทำให้แหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์น้อยลง
อืม
จำนวนจระเข้น้อยลงนั่นเราคิดว่าไม่ได้ไม่ได้ละ ถ้าหากปล่อยไปอย่างนี้วันนึงจระเข้ในป่าหมดอาชีพของไทยกำลังหมด เลยบอกพรานว่าเอาอย่างนี้แล้วกันต่อไปเจอพ่อแม่จระเข้จระเข้ตัวโตอย่าไปฆ่าเขา จับเป็นๆมา ท่านก็อยากจะเอามาเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
อืม
พรานก็เมื่อได้รับแรงจูงใจก็จับจระเข้เป็นๆมาแล้วเอามาขายท่านก็เอามาเลี้ยงไว้ที่จังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งเป็นที่เช่ากับวัดลาแฟเอลห่างจากที่นี่ประมาณหนึ่งกิโลเมตร
ครับ
นะครับแล้วก็เอาสวนฝรั่งสวนมะพร้าวเอามาล้อมรั้ว เอาจระเข้มาปล่อย หนึ่งปีให้หลังเองครับจระเข้สามารถที่จะปรับตัวแล้วก็ผสมพันธุ์ออกไข่แล้วฟักไข่เป็นตัวได้ จากนั้นจำนวนจระเข้ก็เพิ่มจำนวนทวีคูณเพราะว่าเราฟักได้ขึ้นมา
อืม ครับ
นะครับทำให้จำนวนจระเข้ก็เพิ่มมากขึ้น จนกระทั่ง ต่อมา ก็มีคนมาขอดูเยอะแยะนะครับท่านก็เลยย้ายมาที่ปัจจุบันนี้ แล้วก็ มาพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นสวนสัตว์เป็นสวนพักผ่อนหย่อนใจอย่างเช่นในปัจจุบันนี้แหละครับ
ขอถามนิดนึงว่าปัญหาแล้วก็อุปสรรคที่เกิดขึ้นที่เราเจอมาเนี่ยมันมีอะไรบ้างครับผม
ปัญหาจริงๆผมผมไม่คิดว่าอะไรคือปัญหาหรอก นะครับแต่ว่าปัญหาน่ะคือทำให้เรา
อืม
เอ่อต้องขยันมากขึ้น
ครับผม
ต้องปรับปรุงสถานที่ของเราให้ให้ดีขึ้น
ครับ
แล้วก็สถานการณ์ของของสังคมของโลก ยุคสมัยเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นเราจะต้องทันยุคทันสมัยครับใช่ใช่
เราก็ต้องปรับเปลี่ยน อ่า แล้วหลังจากโควิดนะครับที่ผ่านมาเมื่อเมื่ออ่ะประสบปัญหาโควิดเนี่ยที่นี่เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ได้ผลกระทบแน่นอนนะครับเพราะว่ารัฐบาลขอให้หยุดกิจการชั่วคราวนะครับเพื่อหยุดการแพร่ระบาดของโรคร้ายนะครับซึ่ง
ครับ
ซึ่งเมื่อหยุดทันทีเนี่ยแหล่งรายได้ของเราก็มาจากแหล่งของ การท่องเที่ยวเป็นหลักนะครับก็ก็ต้องหยุดไปด้วยเราก็ต้องประคับประคอง
อืม อืม
กิจการของเราให้อยู่รอดไปให้ได้ครับ
ช่วงนั้นจระเข้ก็คือว่า <laughs> เขาก็อยู่แบบนี้แหละอยู่ไปเรื่อยๆเราก็ต้องเลี้ยงไปเรื่อยๆอืมแล้วจริงๆแล้วพี่จรูญมีมุมมองทางความคิดในอนาคตหรือว่าในการต่อยอดยังไงบ้างครับ
ก็ต้องดูแลเขาครับใช่ครับ ผมเป็นรุ่นที่สอง
รุ่นที่สอง
นะแล้วปีนี้ก็อายุก็เจ็ดสิบกว่าแล้ว
โอ้โหเพลงดูไม่ถึงเลย
นะครับ เพราะฉะนั้น ก็ต้องเป็นเป็นหน้าที่ของรุ่นลูกรุ่นหลานแล้วนะครับตอนนี้รุ่นลูกรุ่นหลานก็เข้ามาช่วยงานเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะมีความคิดที่ที่ไป
<laughs> ครับ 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 ตามยุคตามสมัย
ตามยุคตามสมัยใช่แล้วก็แล้วก็รู้ความต้องการของคนยุคใหม่นะครับเพราะฉะนั้นเราก็เปิดโอกาสให้เขามาเข้ามามีส่วนร่วม
ที่อยู่ปัจจุบันนี้ ครับ อืม
ในการเสนอความคิดเห็นกำหนดนโยบายแล้วก็เข้ามาร่วมดูแลการบริหารงานด้วย เราก็จะได้มีโอกาสพักผ่อนด้วยไง อันนี้คือเป็นมรดกอันล้ำค่า
ครับ ครับ
นะครับไม่ไม่ใช่เป็นมรดกของคนตระกูลยังประภากร แต่เป็นมรดกของคนทั้งประเทศชาติ
จริงครับอันนี้คือจริงเลย
นะครับเพราะว่าอันนี้นำชื่อเสียงมาให้ประเทศชาติแล้วก็สถานที่แห่งนี้ว่าจริงๆแล้ว ได้มีโอกาสต้อนรับบุคคลสำคัญของโลกมากมายเหลือเกินนะครับ
อืม
ราชการอาคันตุกะของสำนักพระราชวังไม่ว่าประธานาธิบดี หลายหลายประเทศนะของจีนอย่างน้อยประธานาธิบดีสองท่านมาที่นี่มาแล้วก็กษัตริย์ของหลายหลายประเทศก็มาที่นี่นะครับเรามีโอกาสรับรอง
ก็คือมาที่นี่หมดแล้ว โอ้
แขกบ้านแขกเมืองแขกสำคัญเยอะมากมากเรียกว่าเป็นพันๆคณะก็ว่าได้นะครับ
ครับผม พี่จรูญครับนอกจากฟาร์มจระเข้เนี่ยมีจระเข้แล้วยังมีอะไรอย่างอื่นอีกไหมครับในพื้นที่แห่งนี้ครับ
ครับ ก็มีเยอะนะ
ครับ
มีเยอะมากๆเพราะว่า มีทั้งสวนสัตว์
สวนสัตว์ด้วยเป็นสวนสัตว์ด้วย
ครับสวนสัตว์ เราเรามีสัตว์ตั้งแต่สัตว์ที่เป็น เอ่อเป็นมิตรกับคนนะครับเช่นกระต่ายแพะแกะลูกแพะลูกแกะอย่างเงี้ยนะ
ครับผม ครับ
ซึ่ง ครอบครัวมาเที่ยวเนี่ยเด็กสามารถสัมผัสกับสัตว์อย่างใกล้ชิด
ครับ
แล้วก็ปลอดภัยนะครับ
ครับ
จนกระทั่งไปถึงสัตว์ป่านะครับซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้อย่างที่ว่านะครับ แล้วพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์แล้วก็มีการแสดงเรื่องของ
อืม
วงจรชีวิตของจระเข้นะครับการ
ครับ
การฟักไข่ของจระเข้อะไรต่างๆซึ่งเราก็นำแสดงให้ให้คนได้ได้ได้ศึกษา
ถ้าเกิดว่าใครสนใจจะมานี่คือมายากไหมครับพี่จรูญ
ไม่ยากครับเพราะว่าสมุทรปราการกับกรุงเทพใกล้กันเหลือเกินนะครับจะมีรถเมล์หลายสายที่มาถึงที่นี่
ครับผม ครับผม
แล้วก็ยังมีรถไฟฟ้าสายสีเขียว
อ่ารถไฟฟ้าเสร็จแล้วมาได้เลย
สุดสุดเส้นทางของรถไฟฟ้า
ก็คือแบบนั่งรถไฟฟ้ามาได้ถึงเลย
นะครับ ครับก็ก็ใกล้ใกล้มากห่างจากที่นี่ประมาณหนึ่งกิโลเมตรเองสามารถต่อต่อรถโดยสารต่างๆมาได้นะครับ
อ๋อ โอ้โห สะดวกมากๆอยากให้พี่จรูญฝากช่องทางการติดต่อหน่อยครับกับผู้ชมทางบ้าน
ครับ
ถ้าสมมติใครที่สนใจอยากจะมาเยี่ยมชม หรือว่ามาดูจระเข้หรือว่ามาดูสัตว์อื่นๆที่อยู่ในสวนสัตว์แห่งนี้ครับ ฝากได้เลยครับผม
ก็มีเพจสมุทรปราการนะครับฟาร์มจระเข้และสวนสัตว์สมุทรปราการหรือภาษาอังกฤษก็สมุทรปราการ Crocodile Farm and Zoo นะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ครับ
และนี่ก็คือฟาร์มจระเข้สมุทรปราการที่ผมได้มาในวันนี้ครับ ได้มาเรียนรู้วงจรชีวิตของสัตว์ และเรื่องราวของพี่จรูญที่ต้องผ่านอะไรมามากมาย ถ้าคุณผู้ชมสนใจในการทำฟาร์มจระเข้ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมหาความรู้ได้ที่นี่เลยครับ และในสัปดาห์หน้าผมจะพาไปรู้จักกับธุรกิจอะไรนั้น ติดตามชมได้ในรายการร้อยอาชีพพลิกฝัน ทุกวันเสาร์เวลา หกโมงครึ่งทางช่องไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ
ร้อยอาชีพ plus by จี เอส บี สร้างอาชีพสานฝันปั้นธุรกิจให้ยั่งยืน วันนี้ผมจะพามาดูแฟรนไชส์อาหารญี่ปุ่นที่มีรสชาติถูกปากคนไทย ปัจจุบันมีมากกว่า หนึ่งร้อย สาขาทั่วประเทศ กับธุรกิจนิกิวาอิซูชิ ซึ่งได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ สาม Selected จี เอส บี Smart Franchise สองพันยี่สิบสี่ จากธนาคารออมสินครับ ตอนนี้เราอยู่กับคุณวรันทรแดงใหญ่หรือคุณเก้งนะครับ เจ้าของธุรกิจแฟรนไชส์นิกิวาอิซูชิ สวัสดีครับคุณเก้งครับ
สวัสดีครับคุณก๊อต
เดี๋ยวให้คุณเก้งช่วยแนะนำธุรกิจและที่มาของนิกิวาอิซูชิหน่อยได้ไหมครับ
นิกิวอิซูชิเนี่ยมีสาขาแรกอยู่ที่ศรีราชาจังหวัดชลบุรีครับ จะไปขยายสาขาเองผมว่าเต็มที่อีกสองสาขาก็เว้นไปเลยครับอีก สองถึงสาม ปีมันก็ไม่ค่อยทันเทรนด์ธุรกิจ ทีนี้ก็เลยมองว่าแฟรนไชส์นั่นแหละตัวตอบโจทย์แน่นอน หลังจากนั้นเราก็เลยคิดระบบแฟรนไชส์ขึ้นมา ตอนนี้มีประมาณ เจ็ดสิบ สาขาทั่วประเทศไทยแล้วครับ
จุดเด่นของนิกิวาอิซูชิครับมีอะไรบ้างครับ
ออกแบบก่อสร้าง consult ให้เลย เรียกว่าจ่ายครบจบแน่
แล้วก็ในส่วนของนิกิวาอิซูชิครับเข้าร่วมโครงการ จี เอส บี Smart Franchise ปีที่สามได้ยังไงครับ
คือต้องบอกว่ากดไลค์เพจของ จี เอส บี อยู่แล้ว จริงๆ เคยเข้าร่วมโครงการของ จี เอส บี เนี่ยมาหลายตัวแล้ว แต่ทีเนี้ยเด้งขึ้นมาในเพจ Facebook พอดีเป็น Smart Franchise ก็คือตรงกับธุรกิจเราโดยตรงเลย
แล้วหลังจากที่ไปเข้าร่วมโครงการ จี เอส บี Smart Franchise ครับ สามารถนำความรู้มาต่อยอดธุรกิจให้เกิดความยั่งยืนได้ยังไงบ้างครับ
ต้องบอกว่ามีประโยชน์มาก guest speaker ที่ทาง จี เอส บี เนี่ยเชิญมา เขาก็จะมีมุมมองว่า อ๋อ ไปทางนี้ดีกว่าเพราะอะไร หรือไปทางนี้ดีกว่าเพราะอะไร experience ในธุรกิจเนี่ยตรงกันเป๊ะเลยครับ
นิกิวาอิซูชิครับ มีส่วนในการช่วยเหลือสังคมในด้านใดบ้างครับ
ตัวน้ำมันใช้แล้ว ตัวนี้เราก็รับซื้อน้ำมันใช้แล้วกลับจากหน้าสาขานะครับ เพื่อไปทำเป็นไบโอดีเซลอะไรต่อไป อีกตัวนึงก็เป็นตัวข้าวญี่ปุ่น แล้วก็เลยคุยกับข้าวตาไก่แจ้เขาก็เป็นแบรนด์ที่เอาข้าวญี่ปุ่นเนี่ยจากเชียงราย เป็นเกษตรกรไทยปลูกเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เราก็มองว่าได้ช่วยเกษตรกรชาวไทยด้วย แล้วก็เป็นแบรนด์ไทยแล้วก็ควรจะต้องใช้อุดหนุนของไทยครับ
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจครับที่ได้รับรางวัลจากโครงการ จี เอส บี Smart Franchise จากธนาคารออมสิน ที่ช่วยสนับสนุนและส่งเสริมผู้ประกอบการ ยกระดับมาตรฐานธุรกิจแฟรนไชส์ไทยสู่ระดับสากล ก่อให้เกิดการสร้างงานสร้างรายได้ สร้างการเติบโตที่ยั่งยืนแก่เศรษฐกิจของประเทศครับ ขอขอบคุณลูกค้าธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ที่ช่วยสนับสนุนให้คนไทยมีอาชีพมีรายได้เพื่ออนาคตที่มั่นคงและยั่งยืน และพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
ขอขอบคุณ
ใหม่ Isuzu D-Max สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force พลังใหม่กำหนดโลก
แข็งแรงร่วมกับสังคมไทยและเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน
เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
King Power Click and Collect ช็อป Duty Free ออนไลน์ รับของง่ายที่สนามบิน